จุ่มปากกา
อุ๊ยขอโทษค่ะ
มันไม่มี ไม่มีตัวไหนเขียนเลย
กูตัดแปะให้วิดีโอตัดแปะมันจะเขียนอะไรกูตัดแปะให้
ถ่ายอยู่วะ ไหนดูซิแป๊บนึงดูอย่าง ได้อยู่โอเคค่ะนักเรียน วันนี้เราจะมาเรียนเรื่อง
ไม่ได้อะค่ะ
ทำไมตอบไม่ได้เธอไม่ตั้งใจครูสอนเหรอ
คุยไม่สอนเลยค่ะ
ครูสอนไปแล้วเอากันดีกว่านะคะ ซุกี้นะคะซุกี้เป็นคำนามค่ะ
อย่าว่า เอาสอนต่อค่ะ
ซุกี้เป็นคำนามนะคะนักเรียนคำนามนามหมายถึง
แปลว่าประโยคค่ะ
ไม่ค่ะผิดค่ะนามหมายถึงปฏิเสธค่ะ
หา
อย่าเถียงกูค่ะครูเรียนมาก่อนเธอนะคะ
หา หา
ครูมีประสบการณ์เยอะกว่าเธอค่ะปฏิเสธ อ่ะปฏิเสธแปลว่า verb to be นะคะ verb to
คุยกับหัวเราะสิคะไม่ดีเลย
เงียบๆค่ะนักเรียน
เสือกค่ะอีแก่
โอเค วันนี้จะมาให้แต่งประโยคหนึ่งคำอ่ะคุณจะยกตัวอย่างให้ ตัวอย่าง นะคะ ตัวอย่างนี้นะคะ อ่ะยกตัวอย่างเช่น
กะหรี่
นกบินหนีค่ะ
นกบินหนีโอเคค่ะ
ค่ะนกนกเป็นนกเป็นหนี
อะไรอ่ะครูไม่เลิศเลยอ่ะ
เป็นหนีนกเป็นหนีเป็นคำอะไรคะ
แปลว่าประโยคขาน verb เนิมแร่แร่
ผิดค่ะนกบินหนีเป็นคำปฏิเสธค่ะเห็นด้วยนะ เห็นด้วยนะนกบินหนีเป็นคำปฏิเสธเลยค่ะ
ครูเขียนอะไรคะไม่ได้ยินอ่ะ
เห็นไหมคะ ตัวบักใหญ่นะคะ ค่ะ
คุณใช้มือวิเศษหรือเปล่าคะ อุ้ยตกใจหมดว่าเสียงคุยอะไรอีดอก เยี่ยมมาก
อ่ะนักเรียนลองมาตอบคำถามสิคะ
ค่ะ
เชิญ มึงไม่ตอบคำถามสักทีเนี่ย
อย่ามั่นมาก ครูค่ะอย่ามั่นอย่ามั่นมาก
คุยค่ะไปตอบเร็วๆค่ะ
ตอบค่ะ
เขียนอะไรคะ
มืดค่ะ มืด เขียนมืดค่ะ นะคะ
อ่ะนักเรียนแต่งประโยคนะคะ ถูกต้องนะคะเก่งมากค่ะ
แป๊บนะคะโอ้ยไม่เขียนคุยอะไรเลย ครูตอบอะไรก่อนครูเขียนอะไรก่อนอีดอก
โอเคค่ะ ขอจบการเรียนวิทย์เท่านี้ค่ะ
วิทย์หรอ
ใช่ค่ะ
ไม่ใช่อังกฤษหรอ
no ค่ะอ่ะหนูก็ได้ อันนักเรียนออกมาดูสิคะ
เอาอีดอกอีแก่